พบกับเราทีมทนายความดกเตอร์กิติศักดิ์เนติบรรัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมนายดวงรัศินวลทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความครับมีเพื่อนใน Facebook, เฟซบุ๊กได้โทรสอบถามเข้ามานะครับผมเกี่ยวกับโฉนดที่ดินเป็นแบบไหนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินคืออะไรนะครับผมอ่า ถามว่ามีคนนําที่ดินนะครับผมมาขายต่อผมจะทําอย่างไรครับคุณทนายคุณทนายวิถีพุทธนะครับเรามีคําตอบให้ครับเรามาดูย่อยๆนะครับผมตามพรบนะครับผมตามประมวลกฎหมายที่ดินครับตามมาตราสี่ทวีนะครับผมวางหลักกฎหมายไว้ว่านับตั้งแต่วันที่ประกาศนับปฏิวัติที่ใช้บังคับนะครับการโอนกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินนะครับซึ่งมี ฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ต้องทําเป็นหนังสือนะครับและนําไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักง,งานนะครับผมเราจะเห็นว่าจากการที่ท่านได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินหรือสิทธิครอบครองนะครับผมมีเอกสารสิทธิ์ดังนี้ครับสองข้อ,งอหนึ่งนะครับผมอ่าเป็นใบแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับของส่วนราชการนะครับผมอ่าอาจจะเป็นแบบที่ดินแบบหวัวไร่อยไปนานนะครับผม สองนะครับผมสองข้อสองอขออภัยครับสองอสองนะครับผมคือใบจองคือหนังสือแสดงให้ความยินยอมหรือทาประโยชน์ในที่ดินเป็นการชั่วคราวนะครับผมซึ่งทางราชการได้ออกไว้ให้นะครับผมสามนะครับผมนอสอสามนะครับผมนอสอสามนี้อ่าจะดูบนหวัวโฉนดที่ดินนะครับผม จะเป็นใบจะเป็นคุดนะครับผมขอไปเป็นคุดสีดํานะครับผมคือหนังสือรับรองจากเจ้าหน้าที่นะครับผมว่าให้ได้ทําประโยชน์นะครับผมในที่ดินแล้วแต่มีเพียงสิงทธิครอบครองไม่มีกรรมสิทธิ์นะครับผมโดยหนังสือเป็นแบบธรรมดามีการลังวัดนะครับผมและจัดทาแผนที่ของที่ดิน,นครับแต่ในอนาคตสามารถออกเป็นโฉนดได้ สามารถซื้อขายจำนองได้ครับผมแต่ถ้าจะขายนั้นนะครับจะต้องประกราศล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับผมถ้าไม่มีคนมาคัดค้านก็สามารถทำการซื้อขายกันได้ครับผมแต่จะถ้ามีคนมีคัดค้านก็ต้องก็ต้องมีหลักฐานนะครับผมอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จได้ครับผมออสีนะครับผมนศสามกนะครับผม เราจะดูว่าเป็นคุดสีเขียวนะครับบนหัวเอกสารนะครับผมหรือว่าเอกสารสีนะครับนสอสสามกรนีจะเหมือนน,นสอสสามดังที่เล่าวมาแต่จะมีการรังวัดและมีการทำแผนที่ของที่ดินและมีภาพภาพถ่ายทางอากาศของอาทางราชการนะครับผมหกครับน,น,นสอสนอสสี่นะครับผมพุดสีแดงครับผมอ่าสามรารถซื้อขายจำนองจำนำได้ครับผม เป็น,นโนนที่สามารถอใช้สิทธิทำกินหรือว่ามีการถือครองแล้วนะครับผมอนสอสามสี่นี้ต้องวงอขอแพรครับน,นสอสี่นี้ต้องวงเล็บนะครับสามารถทําการซื้อขายได้ครับผมเหมือนที่เพื่อนๆใน Facebook ได้สอบถามกันเข้ามานะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมผมขอพูดถึงปัญหาที่เกิดจาก การพูดในวงการเมืองนะครับผมซึ่งเป็นคดีอาญากันอยู่ในปัจจุบันนี้รวมถึงที่ชาวบ้านไปคดีอาญากันที่กรมป่าไม้มีอำนาจหรือเปล่าเขา้าไปจับมีการแย่งความกันนะครับก็คือ,คอสอปออก,กรนะผมที่เขาเรียกกันว่าสปออก,กรสี่จีศูนย์หนึ่งครับคือที่ดินที่ทําให้ประชาชนเข้าทําประโยชน์ในเขตเป็นรูปที่ดินที่มีการที่เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับผมหรือว่าป่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อ่าเพื่ออะไรนะครับผมเพื่อให้ประชาชนยากจนนะครับผมได้ใช้ทํา การเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพครับผมตามหลักเกณฑ์วิธีการนี้เป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือว่าสปกได้กำห,หนดไว้นะครับผมคือที่ดินดังกล่าวเนี่ยเป็นสบก4401เนี่ยไม่สามารถทําการซื้อขายกันได้จำนองจำนำไม่ได้แต่สามารถตกทอดแก่ทายาททางบริยุได้ครับผมเราจะเรียกกันสั้นๆก็คือว่าที่ดินดังกล่าวนะ ไม่อยู่ในข่ายประครับคดีนะครับผมเป็นภาษากฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเราจะถือว่าเอกสารสิทธิทุกชนิดนะครับผมจะซื้อจะขายกันก็ต้องดูดีๆนะครับผมดูตามสีของอ,อพุทธนะครับผมที่อยู่บนเอกสารสิทธินะครับผมหากท่านไม่รับความไปทํานะครับและยากจนท่านไม่ต้องเสียใจครับทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับท่านสบายใจได้ ขอบคุณที่ไ like, ลค์ขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่บอกต่อและขอบคุณที่ร่วมการทำความดีเพื่อความดีครับผมและทีมทนายด็อกเตรเกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ